ครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มีความประสงค์อยากได้ช่อดอกไม้ นะครับเชิญได้เลยเอาพร้อมไหมโบเอาไหมตัวนี้มีไหมฮะ เอาเร็วๆโอกาส พี่สาวเจ้าบ่าวล่ะ มีคนกระซิบมาว่าพี่สาวเจ้าบ่าวเราเชิญเลย โอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับอารมณ์เหมือนเวลาที่เซ็นทรัลกำลังเซลล์ช่วงนี้เลย 50% 90% ด่วนนะฮะ โอกาสครับเรียนเชิญเลยไม่ต้องเขินอายฮะจังหวะนี้ ถือซะว่าเราเปิดป้ายกันแล้วนะฮะเรา opening กันเลยวันนี้ พร้อมยัง พร้อมแล้วหมดแล้วใช่ไหมได้เลย เอามาเชิญ จะเอากับเขาด้วยเอาเรียนเชิญพี่ธรนะฮะ เอากับห้องน้ำ โอ้โหสร้างกระแสตลอด พร้อมแล้วนะครับ คนเดียวก็ได้แล้วแต่ จากการคุยแล้วเนี่ยถ้าเลี้ยงอย่างเงี้ย มันอยู่ที่การลำเอียงของเจ้าสาวล้วนๆเลยนะฮะตอนนี้คือไม่ใช่อะไรเลยนะ เราดูรู้เลยว่าเจ้าสาวสนิทใครที่สุดนะ เอาเรียงกันดีๆนะข้างล่างเร็วพร้อมไหมฮะหนึ่ง สอง เอาเดี๋ยวพอดีถ้าแขกผู้มีเอายังเหรอเอายังใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาหนึ่ง สอง สาม <laughs> กว่าจะได้โยนกันอย่างนี้ก็อีกประมาณ3 รอบนะฮะเพราะพิธีกรหนึ่งเจ้าสาวหนึ่งอันนี้เอาจริงแล้วใช่ไหมเอาจริงแล้วนะฮะเอาหนึ่ง สอง ฮึ ไปเลย เดี๋ยว เมื่อกี้ ผมไม่อยากจะเปรียบนะฮะ ไม่อยากจะเปรียบเลยคู่นี้แบบสูสีกันมาก โอ้ ขอบพระคุณมากครับขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับเกียรติขอเรียนเชิญเลย